MeijiGUFormulaGoldEZcube3 นมผงก้อนจากเมจิ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในผลิตภัณฑ์นมที่มีมายาวนานกว่า 100 ปีในญี่ปุ่น ฉลองครบรอบ 3 ปีในไทย โดยมีก้อยรัชวินและน้องทะเล ลูกชายคนโตเจนอัลฟาร่วมพูดคุยในหัวข้อ Meiji EZcube ใส่ใจทุกก้าวของการเติบโต พร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้และโภชนาการ นอกจากนี้ยังเปิดตัว Meiji EZSmart Kid club ชุมชนสนับสนุนคุณแม่ในการเลี้ยงลูกที่ Sunday Playland โรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาราชพฤกษ์
ก็ งานวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็งานวันนี้นี่คือต้องบอกก่อนว่าเกินความคาดหวังมากๆแล้วก็โดยรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างอบอุ่นนะคะเพราะว่าเราก็เดินทางมา3ปีแล้วจากการที่เราเปิดตัวมาในปี 2022 ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าผลตอบรับจะค่อนข้างโอเคนะคะก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้เองนะคะคือจากที่เราเริ่มต้นมีฐานข้อมูลเขาเรียกว่าฐานแฟนฐานแบบว่าลูกค้าฐานคุณแม่แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะสร้างพื้นที่ให้กับคุณแม่นะคะเพื่อเหมือนหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจว่าคุณแม่ทุกคนมีอินไซต์อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้คือทั้งทำงานด้วยทั้งอะไรด้วยเราสถานการณ์ตอนนี้คือมันแบบต้องทำหลายอย่างหลายบทบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีในเรื่องของการสร้างครอบครัวเมจิขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้มอบในเรื่องของความรู้ในเรื่องของด้านโภชนาการที่ถูกต้องจริงๆนะคะรวมไปจนถึงในเรื่องของแบบว่าพัฒนาการของน้องถ้าเกิดใครที่อยากดูแลอะไรเงี้ยค่ะก็ให้คุณแม่เข้าใจโภชนาการที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะก็เรามุ่งให้อยากให้เด็กเด็กไทยทุกคนนะคะก็คือเติบโตอย่างสมวัยแล้วก็ได้รับโภชนาการที่ถูกต้องแล้วเราก็วางแผนว่าในปีต่อๆไปเราคาดหวังว่าเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะครบรอบ3ปีเมจิแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกการเติบโตนะคะที่ตั้งแต่เราได้ก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะจนถึงตอนนี้ก็มีการได้รับความไว้วางใจแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆนะคะก็อยากจะฝาก Meiji EZcube ไว้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่ได้ลองใช้ด้วยนะคะ